แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซา
รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
และพวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ เอ ที เค ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามีของรางวัลมาแจกครับผมนี่เป็นเครื่องทำกาแฟและเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับจาก Smart Home ที่สำคัญเลยส่งรายชื่อเข้ามาสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆแบบนี้นะครับก็ลุ้นได้เลยครับทั้งเดือน
ใช่แล้วค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้ ใครมีแผนที่จะไปพัทยาบอกเลยว่าต้องมาที่นี่จริงๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาได้รวมเอาร้านเด็ดร้านดังที่ปกติเนี่ยบอกเลยโอ้โหต่อคิวยาวมาก
อืม
ยาวมากจริงๆ เอามาไว้ที่นี่ที่เดียวเลย อยากรู้ว่าเป็นที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ อร่อยครบจบที่เดียว บอกเลยค่ะว่าฟินทุกร้านกับงานต่อคิว Market ที่รวมร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยติดดาวทั้งข้าวหวานกว่า สามสิบ ร้านค้า มาให้คุณเลือกช็อปอย่างจุใจ ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี วันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นยำหอยนางรมเครื่องแน่นๆ จากร้านลุงบอยป้ารัตร้านดังจาก ติ๊กต็อก หรือจะเป็นไข่หมึกย่างเจ๊ขวัญ ไข่หมึกแท้ๆไม่ผสมแป้งเจ้าแรกแห่งชลบุรี และพลาดไม่ได้กับหมูปลาร้าผับบางแสน หมูหมักสูตรพิเศษย่างร้อนๆ เสิร์ฟพร้อมแจ่วปลาร้าสุดแซ่บ และยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีร้านดังร้านอร่อยที่คุณเคยต่อแถวรออีกมากมาย จะมีร้านอะไรบ้างไปฟินพร้อมกันในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณชาติมีประเสริฐครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ะ
ชาติ
สวัสดีครับ
พี่ชาติขาอยากรู้หน่อยค่ะที่มาของการจัดงานงานนี้อะค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออนุญาตเกริ่นให้ทุกท่านทราบก่อนนะครับว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีของเราเนี่ยก็ดำเนินการภายใต้กลยุทธ์
ครับ
Center of Life เช่นเดียวกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลอื่นๆทั่วประเทศนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
<coughs> ซึ่งเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการที่จะเข้าไปเสริมสร้างให้กับเศรษฐกิจของ
อืม
อืม
ทุกๆชุมชนที่เราเข้าไปตั้งสาขาอยู่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยภาวะโควิดเองก็เบาบางลงแล้วนะครับงั้น
อืม
เรามองว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราจำเป็นต้องช่วยกันเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาให้เต็มที่ ซึ่งชลบุรีเองเนี่ยก็เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของ
ครับ
ค่ะ
ของประเทศไทยเรานะครับทีนี้เราก็จึงริเริ่มการจัดงาน ต่อคิว Market นี้ขึ้นมานะครับ
นั่นแหละ
โดยภายใต้คอนเซ็ปต์ของต่อคิว
อืม
Market เนี่ยก็คือการจัดงานเทศกาลอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรี
อ
ครับ
มีร้านดังร้านที่ทุกคนต้องไปต่อคิวเนี่ยเรารวบรวมให้มาอยู่ภายใต้ที่เดียวกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีเนี่ยกว่า
า ค่ะ
สามสิบ ร้านค้าเลยครับ
โอ้โฮ
อ๋อ ความหมายก็คือเหมือนร้านไหนที่แบบมีคนต่อคิวเยอะๆ ไม่ว่าจะขายตอนเช้าตอนกลางคืนบางที
ครับ
อืม
ไม่รู้จะหาที่ที่ไหน เอามารวมกันไปเลย
ใช่ครับ
ดังนั้นเริ่มหน่อยได้ไหมครับ ร้านแรกเลยที่คนต่อ
โอเค
อืม
คิวยาวมากๆ
ร้านนี้
ตอนนี้นะครับตรงร้านนี้เลยครับ
ค่ะ
เจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งนะครับเชื่อว่าคุณฝนคุณป๊อปปี้หรือท่านผู้
อุ๊ย
ครับ
ชมนะครับอาจจะพอเคยได้ยิน
อืม
background ของร้านนี้ละ
ค่ะ
เออ
เจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาในช่วงของวิกฤตโควิดเลยที่ที่พื
อ ม
อ๋อ
ลิกผันตัวเองจากผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
มาขายเป็นร้านยำนะ
อ
ค่ะ
ครับโดยที่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเเขา
า
เปิด
เปิดร้านขายเนี่ยสี่โมงเย็น
เปิดสี่โมง
ครับ
เปิดสี่โมงเย็น
เย็นต้องไปต่อ
อ๋อ
นะครับ
คิวตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย?
เท่าที่ทราบมานะครับคิวเช้าที่สุดเนี่ยเจ็ดโมงเช้า
โอ๊
โอ้โฮ
ยถ้าดิฉันไม่ต่อก็เป็นลมก่อนแล้ว ไม่ได้กิน
ใช่ครับแต่คุณเป็นเจ้าของร้านนี่
อ้าว คนละฝน
อ๋ออ๋อ คนละฝนนะ
ใจเย็นๆ
ตกใจนะ
ครับ
แหม
ซึ่งราคาถาดใหญ่ๆแบบนี้นี่เท่าไหร่ครับ
นะครับ ครับ ถาดที่เราเห็นนะครับเป็น signature เมนูของทางร้านเลยนะครับชื่อ
ครับ
ค่ะ
ว่าเมนูยำยกรสนะครับ
อืม
<coughs> ราคาเพียงสี่ร้อยบาทเท่านั้น
ใหญ่มากคุณผู้
ทานกันน่าจะประมาณห้า
ให้เยอะ
ชม
คนอิ่มนะครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
และต่อไปอันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน
ถัดมาเลย
โอ้ตรงนี้นะครับทุกท่านที่เคยมาชลบุรีต้องรู้จักเลยครับ
ครับ
หอยจ้อปูแม่วันนาร้านในตำนานแห่งตลาดหนองมนเลย
อ
อา
ครับอายุกืว่าสี่สิบ
ม
ปีโอ้โหคุณป๊อปปี้
ป๊อปปี้เตรียมชิมแล้ว
นะฮะผม อยากลองชิมสัก
ครับ
เอ
หน่อยหนึ่งอะนะครับ
ครับ
อ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูสิคะ คือปูเขาให้แบบเน้น ๆ ทะลัก ๆ แบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับจ้อปูไส้ไส้กรรเชียงปูเป็นยังไงฮะ
กรรเชียงปูยักษ์เลยดีกว่า
เรียกได้ว่าหาแป้งไม่เจอเลยนะครับเนี่ยมีแต่ว่าปูทั้งนั้นเลย
อืม
ครับ
อืม
แล้วมีความกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
อืม
อร่อย มีความเป็นพริกไทยด้วย ผสมแล้วดีมาก
นี่ไงเขาถึงได้เป็นร้านที่แบบว่าเป็นตำนาน
เยี่ยมครับ
ใช่
อืม
ก็ไปหาได้ที่เซ็นทรัลชลบุรีเหมือนกัน
ครับเช่นกัน
ครับผม ถัดมา
ต่อไปค่ะ
ถัดไปนะครับเป็นเจ๊ขวัญไข่หมึกย่างครับ
อื้อ
อืม
ตัวนี้นะฮะ
ฮือ
ทีเด็ดของเขาเนี่ยก็คือการที่เป็นไข่หมึกย่าง
ครับ
ด้วยใบตองนะครับจะให้มี
อ
อืม
กลิ่นของใบตอืงหอมๆขึ้นมาแล้วก็ไข่หมึกเนี่ยไม่มีการชุบแป้งใดๆทั้งสิ้น
ม ค่ะ
ขอ
นะครับ
ค่ะ
นิดนึงให้พี่ฝนลองทานหน่อยสิว่าเป็นอย่างไร
แหม ยินดีมาก ๆ เลยนี่นะคะ ไข่ปลาหมึกที่เขาบอกไม่ผสมแป้งเลยเนี่ย
เออ ต้องต้องจิ้มกับน้ำจิ้มอะไรบ้างครับเนี่ย มีทั้งซีฟู้ด
น้ำจิ้มของเขาจะเป็นสองสูตรนะครับ
อื้อฮื
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานซึ่งไฮไลท์ของเขาอย่างหนึ่งคือการนำน้ำจิ้มทั้งสองมาผสมกัน
อ
ผสมกันด้วย
นะครับจะได้รสชาติพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เลย
บอกนิดนึงได้ไหม ราคาเนี่ยมันไม้เท่าไหร่ฮะ
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับ
เดี๋ยวนะคุณพูดจริงหรือเปล่าครับสิบบาทนี่เหรอ
จริงครับ ใช่ครับ
โหไข่ปลาหมึกหาราคานี้ยากมากนะพี่ฝนรสชาติเป็นไงฮะ
ครับ
โอ้โฮ น้ำจิ้มแซ่บมาก
อืม
น้ำจิ้มเขานี่คือเด็ดจริง แล้วไข่เขาคือไข่จริง ๆ ไม่มีแป้ง
ครับ
สุดยอด
แล้วราคาดีมาก
จริงครับอ่ะถัดมาร้านนี้
โอ๊ย
ครับ
เคยเห็นใน TikTok ดังมาก
อ่าแน่นอนเลยนะครับอีกร้านหนึ่งที่เกิดขึ้นจากวิกฤตโควิดนะครับยำหอยนางรมลุงบอยป้ารัตครับ
ครับ โอ้
อื้อฮือ
โห ยังไงฮะร้านนี้
ดูเครื่องนะฮะตัวนี้ฮะหอยนางรมทรงเครื่องนะครับกับ
หอยนางรมทรงเครื่อง
อืม
ยำหอยนางรมนะครับอ่า
ค่ะ
เปิดด้วยราคาก่อนเลยผมอยากทราบเลยว่าอย่างทรงเครื่องเท่าไหร่ฮะ
ครับ ทรงเครื่องที่เห็นตรงนี้นะครับราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทครับ
โอ้โฮ
หนึ่งร้อยบาท
ได้เยอะเลย
โอ้
ครับ
แล้วข้างๆก็คือแบบจานใหญ่ๆอย่างนี้สองร้อยบาทหอมเจียวเน้นๆต่อคิวแต่กี่โมงกี่โมงนะฮะอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ก็ต้องต่อคิวกันตั้งแต่เที่ยงครับ ร้านเปิดหกโมงเย็นครับ
โอ้โห
โอ๊ยร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่ดูในโซเชียลแล้วฝนอยากไปกินมากๆเดี๋ยวต้อง
ใช่
ใช่
ไปที่เซ็นทรัลชลบุรีแต่ตอนนี้ชิมก่อนนิดนึง
ครับ
อ่ามีผลชิมหน่อยนะระหว่างชิมนะครับมาที่ร้านข้างๆเลย
นี่ อือหือ
อ่าตัวนี้อาจจะพอเห็นกันนะครับ เหมาะสำหรับสายเที่ยวกลางคืนนะครับ
น
อ้อ
หมูปลาร้าผับบางแสน
ะ
อ
ครับ
ครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะขายร้านค้าเขาก็จะเปิดช่วงค่ำเป็นต้นไปจนถึงดึกนะครับ
ืม ค่ะสำหรับคนนอนดึก
หาทานยากเลย
ใช่ใช่
ใช่
คนนอนเร็วจะไม่ค่อยได้กินนะนะ
ครับ
เอ้ย
แต่ถ้าไปเซ็นทรัลชลบุรีได้กินนะ
ผมยากแล้วผมเข้าวัดทุกวันไงอันนี้ไม่ค่อยได้กินนะหยอกนะ
อุ้ย ดูไม่น่าเชื่อถืออันนี้ร้าน
<laughs> ครับร้านนี้เด็ดครับ
นี้ก็เด็ดใช่ไหมคะ
ทีเด็ดของเขาก็คือแจ่วบองครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าครับ
อ๋อ
ขอชิมหน่อยนะฮะ
เนาะเพราะว่าหมูปลาร้าเขาก็ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่
เนาะแล้วเห็นแบบมีไส้ย่างมีแบบว่าสามชั้น
อืม
ครับ
มีแบบมีหลายส่วนน่ะเอาเป็นว่าใครชอบหมูปลาร้าต้องมาร้านนี้
นัวนัว
จริง
คุณป๊อปปี้
แซ่บๆ
สะใจ
เป็นไง
เลยครับ
มาก
ครับ
คือต้องบอกว่าหมูเขาเนี่ยนุ่มนะแล้วก็มีความแบบว่ามีความเป็นเนื้อเน้นๆที่ทานเข้าไปเนี่ยมันมีความเข้ากันของเครื่องที่เขาแบบราดหรือทาอะไรเงี้ย
อืม อืม โอ
แล้วถ้ากินตอน้ร้อนๆเสียอื้อหือยกนิ้วให้เลย
ฟินแน่นอนส่วนร้านนี้ทำไมเกี๊ยวมันตัวใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
อ่าตัวนี้นะครับต้นตำรับเกี๊ยวยักษ์เลยครับ เกี๊ยวบางทราย
อืม
อ๋อ
นะครับ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินกันมานะครับนี่
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
คือร้านต้นตำรับเลยเกี๊ยวบางทราย
ครับ
ครับ
อืม
โอ้โหมีกี่ไส้
ก็ไปหาทานได้ที่นี่เหมือนกัน
ใช่มีทั้งไส้หมูกับไส้กุ้งครับ
ครับ โอ้โหล้วนๆแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วงานจัดขึ้นแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
วันที่ห้าถึงเก้าตุลาคมครับ
พรุ่งนี้วันแรกนะ
พรุ่งนี้วันแรกครับ
จริงๆแล้วคือคุณผู้ชมไม่ต้องรอไปเสาร์อาทิตย์ก็ได้พรุ่งนี้ก็ไปได้แล้ววันแรก
ใช่ ถูกต้องครับครับ
อืมผมถามหน่อยสิครับว่าที่ห้างเนี่ยคนต่อคิวเยอะไหมอ่ะ
อ๋อ
เอ่อก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
มีบ้างเลยใช่ไหม
แต่ว่าเพื่อเป็นความสะดวกของลูกค้าครับอย่างที่บอกคือเรารวบรวมร้านที่คุณต้องไปต่อคิวตรงนู้นตรงนี้ทั้งบางแสนพัทยาอย่างเงี้ย
แต่ว่าอ๋อ ค่ะ อ๋อ
อืม
มาอยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีที่เดียว
แล้วชอบ
ครับผม
เออ
ที่สุดคืออะไรรู้ไหมมาขายที่เซ็นทรัลชลบุรีนะแต่ราคาเท่ากับที่เขาขายข้างนอกตามปกติราคาไม่ได้ขึ้นเลยแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อืม
คุณภาพก็เหมือนแบบที่เราไปต่อคิวกินนั่นแหละ
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ
เออ อยากให้เชิญชวนอีกสักรอบหนึ่งครับพี่ชาติ
ครับก็ขอฝากเชิญชวนทุกท่านนะครับวันที่ ห้าถึงเก้า ตุลาคมนี้นะครับที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีนะครับงานเริ่มตั้งแต่
ครับ
สี่โมงเป็นต้นไปทุกวันนะครับแล้วก็พิเศษวันที่ เก้า ตุลานะครับมีคอนเสิร์ตต๊ะเต๋าเดอะไวท์ด้วยครับ
ค่ะ อุ๊ยอยากดู
โอ้โหครบเครื่องเลยทีเดียวนะไปกันเยอะๆนะครับงานดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ชาติ
ขอบคุณมากค่
นะครับ
ขอบคุณครับ
ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะส่งท้ายเทศกาลกินเจกันสักนิดนึงวันนี้พี่บุ๊ชจะมาทำเมนูไข่เจียวเจและเดี๋ยวมาชิมของหวานอร่อยๆอย่างบิงซูที่เริ่มต้นแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูไข่เจียวเจกันครับ
ซึ่งสูตรนี้นะครับผมไปหามาจากในอินเทอร์เน็ตเขาให้ใช้ฟองเต้าหู้แห้งครับ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเขาจะ work ไหม
เริ่มต้นเราจะนำฟองเต้าหู้แห้งมาแช่น้ำร้อนเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ให้เขาพองแล้วก็ขยายตัวขึ้นครับ หรือท่านผู้ชมจะลองใช้ฟองเต้าหู้สดดูได้นะครับ
ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะครับ
ฟองเต้าหู้จะขยายตัวขึ้นมองดีๆคล้ายๆไข่แล้วนะครับนี่ และเราก็นำแป้งทอดกรอบสูตรเจนะครับหนึ่งถ้วยตวงมาผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีครับ จากนั้นก็นำฟองเต้าหู้ที่แช่น้ำไว้ ลงมาใส่ในโถผสมได้เลยครับ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบได้เลยนะครับ และผมก็จะเพิ่มผักเพิ่มท็อปปิ้งเหมือนเราทำไข่เจียวธรรมดานี่แหละครับ ใส่แครอทใส่พริกหวาน แล้วผมก็ใส่เต้าหู้สับชิ้นเล็กๆลงไปด้วย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็เริ่มทอดได้เลยครับผม โอ้โห พอนำลงไปในกระทะแล้ว แอบดูคล้ายๆไข่เจียวจริงๆเหมือนกันนะครับนี่ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือหน้าตาน่าทานมากๆเลย ทอดให้เขาสุกนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็อย่าลืมกลับเขาเหมือนกลับไข่เจียวเลยครับ ตอนนี้หน้าตาเขาผ่านเลยครับท่านผู้ชม คล้ายไข่เจียวสุดๆ เดี๋ยวต้องมาชิมรสชาติกันครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง โอ้โห ถ้าใครชอบไข่เจียวกรอบๆนะ ผมบอกเลย ต้องไปทำครับ เพราะเขามีความกรอบๆจากฟองเต้าหู้ รสชาติเขาใกล้เคียงไข่เจียวเลยครับท่านผู้ชม
ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเขารสชาติยังไงต้องไปลองทำกันดูแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม
ใครจะไปคิดนะเนี่ยว่าใช้ฟองเต้าหู้มาทำไข่เจียวเจ
อืม
น่ากินมากอืมตอน
ใช่ส่วนตรงนี้
อ้าวยังไงเจ๊เอาเลย
พี่ขาน่ากินไม่แพ้กันร้านนี้เลย
ฮ่า
ช่วยกันแซ่บค่ะวันนี้กับร้านฮัลโหลบิงซู อันนี้บอกเลยว่าเขาเป็นร้านบิงซูที่แบบว่าไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สารกันเสียอะไรทั้งสิ้น คือทุกอย่างนะคะ มันคือนมหลากหลายชนิดเอามารวมกันจนมันแบบอร่อย
อืม
หวานหอมมัน
โอ้โห
ป๊อปปี้ชิมไหมอะ
จริงๆเนี่ยผมไม่ชิม
ฮะทำไมอะ
ไม่ชิมไม่ได้แล้วจ้ะ
เออต้องชิมแล้ว
ต้องชิมสิ
ชิมเลยระหว่างที่ป๊อปปี้ชิมคุณผู้ชมขาไม่ได้มีแค่รสนมอย่างเดียวด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีหลากหลายรสเลยให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นรสชาเขียว นมชาเขียวอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรสชาไทยก็มี ส่วนอันนี้ที่เห็นอยู่เห็นไหมคะท็อปปิ้งแน่นๆท็อปปิ้งนี่คือเลือกได้ตามใจชอบเลย มีทั้งอะไรอะสตรอเบอรี่ผลไม้นู่นนี่นั่น อยากใส่อะไรเลือกได้ตามใจชอบ
อืม
ดีตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ
อร่อยไหมอะ
อร่อยสิครับ บอกตามตรงเลยว่าเป็นบิงซู ท็อปปิ้งด้วยกล้วยแล้วก็สตรอเบอรี่
อืม
รสชาติของเขาอากาศร้อนๆแบบนี้สดชื่นมาก แล้วกล้วยเขาก็หอมๆอ่าสตรอเบอรี่เขาก็เปรี้ยว
เนาะ
ผมว่ารสชาติทุกอย่างมันเข้ากัน
นี่
ไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหมฮะ แต่ใส่ปากอร่อยที่สุดครับ
นี่
อืม
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะราคาก็ดีๆเริ่มต้นที่ถ้วยละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้โห
ฟังไม่ผิดนะนมแท้ๆนะไม่ใส่ผสมอะไรเลย
จริงเหรอ เออ
แล้วก็ราคาแพงสุดอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ
อื้อฮื ม
อยากกินต้องไปเลยค่ะ อยู่ที่หน้าโลตัสถนนพญาสุเรนสามสิบแปด อยู่ริมถนนเลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลางเดือนเนี่ยเขาจะเปิดเพิ่มอีกสาขาหนึ่งคือที่โลตัสเลียบคลองสองตรงโซนฟู้ดคอร์ทแต่ว่าใครบอกว่าอุ๊ยอยากอยาก
อืม มาจากแซ่บพาซ่าได้ไหม
เออมาจากแซ่บพาซ่าได้สิ
เออ
ได้ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าอยากทำธุรกิจกับเขาก็ได้นะคะ
โอ้
โทรไปได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า หก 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 แปด ค่ะ
เอาล่ะนี่นะมาถึงช่วงเวลาที่ต้องแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมแล้ว
แจกค่ะ
นะครับแหมรายชื่อล้นตู้แบบนี้นะครับดูซิวันนี้จะเป็นของใครื
อ ม
มาอ่ะรายชื่อผู้โชคดีในวันนี้ครับ
วันนี้ค่ะผู้โชคดีคือคุณกิตติพัฒน์ค่ะ
นี่นะสัปดาห์นี้นะฮะเราจะทำการต่อรายชื่อให้นะครับแต่สัปดาห์หน้าเราจะทำการรีรายชื่อใหม่ทั้งหมดแล้วดังนั้นคุณผู้ชมทำการส่งรายชื่อใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับโดยวิธีการที่ง่ายมากครับสแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะ
งานนิดเดียวนะฮะระหว่างรอสายนะครับจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามนะครับรายการข่าวสามสีครับและละครบ่ายทองเอกหมอยาท่าฉลงฮะละครเย็นสองหัวใจนี้เพื่อเธอครับ
อ่ะ และคืนนี้กับสาบซ่อนรักนะคะคุณผู้ชมค่ะ คือบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆ ดูพี่ใหม่อย่างเดียวก็คุ้มแล้วแต่นี่ยังมีพี่แหม่มอีกโอ้ยไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วละครเรื่องเนี้ย
จริง โอ้โห จริงครับผมนะเป็นการรวบรวมเลยรับสายยังฮะรับสายแล้วด้วย
อือ รับแล้ว สวัสดีค่ะ คุณกิติพัฒน์โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อ๋อครับผม
พี่คะอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
กรุงเทพมหานครครับ
กรุงเทพพี่ค่ะ วันนี้โทรมาหาแจกรางวัลเลยจ้า วันนี้รับไปเลยค่ะ เครื่องทำกาแฟแล้วก็เครื่องบดเมล็ดกาแฟจากสมาร์ทโฮม
เย้
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
เสาร์อาทิตย์นี้มีแผนจะไปเที่ยวแบบพัทยาไหมครับ
อ๋อก็ไปประจำมาฮะ
นี่ดีเลยพี่ถ้าไปพัทยาเสาร์อาทิตย์นี้นะ เขาจะมีงานแบบร้านที่ต้องต่อคิวยาว แต่ว่าไปที่เนี่ยไม่ต้องไปต่อคิวยาว
ใช่
ไม่ต้องไปหลายที่ด้วย ไปที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ
ใช่แล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแหมความสนุกของเรานะครับอย่าลืมส่งรายชื่อเข้ามานะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า